รถสีเขียวเหนียวซับไม่ต้องลุ้นหวยคันนี้ก็สามารถซื้อได้ค่ะ ราคาค่างวดปังๆ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราก็กลับมาพบกับนิ้งเพชรคาร์เซ็นเตอร์กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาอยู่กับรถ Mazda 2 ค่ะ และต้องบอกเลย Mazda 2 ไม่เคยทำให้ผิดหวังกับเรื่องสีเลยค่ะ สีเขาก็เป็นสีเขียวเหนียวซับขับแล้วซับเข้าซับเข้าเลยค่ะ คันนี้ก็คือ Mazda 2 1.5 Sport Spirit นะคะ ปี 2011 ค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นเกียร์ออโต้บอกเลยค่ะ ขับมันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะคะ สวยกริบค่ะ ยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะ คันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นที่บอกเลยว่าฟังแล้วต้องรีบอยาก F กันเข้ามาเลยค่ะ ถ้าอยากฟังโปรโมชั่นดีๆนะคะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบค่ะ บอกเลยค่ะว่าก่อนที่จะไปฟังโปรโมชั่นก็ติดใจกันแล้วค่ะ เพราะว่าสวยมากจริงๆ
แค่รู้ว่ามีรถสีเขียวเข้ามานะคะ เป็น Mazda อีกด้วยนิ้งก็อยากจะลองกรี๊ดดังๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นสีเขียวนะคะ ต้อง Mazda เท่านั้น พร้อมกับด้านล่างก็จะมีไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าเดิมๆไม่มีแตกไม่มีหักใสสวยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่อยากได้รถเดิมๆสภาพนางฟ้า และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีรถคันนี้นะคะ ก็ยังดูใหม่มากๆ ขับตามท้องถนนเนี่ยแยกไม่ออกเลยนะคะ ว่าเป็นรถปีอะไร ความเดิมๆของที่ฝากระโปรงเขาก็มีมาให้นะคะ จะมีปั๊มตามมาสด้าบ่งบอกได้ว่าเป็นฝากระโปรงเดิมๆ พร้อมกับห้องเครื่องนะคะ ไม่มีย้วยไม่มีย้อยค่ะ ซึ่งรถคันนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆจอดเอียดเข้ามาก็บอกเลยว่าขอเลย ขอถ่ายสภาพนี้นี่แหละเพราะว่าดีมากๆ ไม่ต้องทำอะไรเยอะดูดิบๆ สวยๆแบบนี้ เครื่องยนต์แน่นๆ เครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซี เครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊ส และรถทุกคันในร้านนะคะ อย่างเช่นเคย ไม่เคยโดนชนหนักหรือจมน้ำมันแน่นอนค่ะ ของแถมในวันนี้นะคะ ก็ใส่มาให้กับตัวรถให้แล้วค่ะ เพราะว่าได้เป็นยางใหม่ยางปี 2022 พร้อมแม็กซิ่งด้วยนะจ๊ะ ใส่ความเท่พร้อมใช้งาน ตัวรถสวยๆอย่างเดียวไม่ได้จ้ะ ให้ของแถมจัดหนักจัดเต็มไปเลย เริ่มเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับด้านในเขานะคะ สะอาดมาก เป็นเบาะเดิมๆค่ะมากับตัวรถ พร้อมกับได้เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ มีปีกโอบรับนั่งเข้ากับสรีระขับทางใกล้ทางไกลนี้บอกเลยเอาอยู่สบายมากเลยค่ะ ต่อกันที่พวงมาลัยเขานะคะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัย 3 ก้าน พร้อมกับเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 140,000 โล เพียงเท่านั้นค่ะ ถือว่าวิ่งน้อยๆเลยนะคะ เป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ได้ขับเยอะอะไรมาก และสำหรับ Entertainment เขานะคะ ก็ไม่พลาด Mazda นี่ตัวเต็งสำหรับภายในและเครื่องเสียงเลย เพราะว่ารถอายุการใช้งาน 10-11 ปีคันนี้นะคะ เปิดเข้ามาภายในก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นล้าสมัยเลยนะ ยังดูทันสมัยมากเลยนะเครื่องเสียงเขาสามารถใช้งานได้เต็มที่สามารถเสียบ AUX ได้ และแน่นอนนะคะแอร์ก็จะได้แอร์เป็น manual นะคะ และเกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ขับสบายมาก พร้อมกับช่องเก็บของเล็กๆ น้อยๆนะคะ ตอนแรกนี่ก็แบบเอ๊ะมันเปิดยังไงเนี่ยที่เก็บของอ๋อมันต้องกดปุ่มตรงนี้ด้านบนนะคะ ก็จะสามารถเปิดลงมาได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีช่องเก็บของทั้งสองช่องค่ะ สามารถแยกของใส่ของได้เลยนะคะ สำหรับด้านบนเขานะคะ ก็สะอาดมากเช่นกันให้ดูกันไปเลยค่ะ มีไฟอ่านหนังสือให้1ดวง พร้อมกับที่บังแดดที่มีกระจกมาให้สาวๆนี่ชอบกันเลยสิคะ และสำหรับกระจกทั้ง 4 ด้านนะคะ ก็จะได้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะคะ และกระจกมองข้างก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยเช่นกันค่ะ สะดวกสบายสุดๆ ไปต่อยังไม่รอช้าสำหรับด้านหลังเขาค่ะ ไปดูกันที่ประตูกันก่อนเลย เป็นประตูเดิมๆน็อตเอยเม็ดอาร์คเอยอยู่เดิมทุกจุดไม่เคยขยับจ้า และที่นั่งเขานะคะก็เป็นเบาะผ้าเช่นกัน มี seat belt ให้ครบทุก 3 จุดไม่บกพร่อง สามารถนั่งได้จริงไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปค่ะ เป็นรถไซส์กลางที่ที่นั่งด้านหลังเนี่ยคำนึงมาแล้วนะคะ สามารถนั่งได้จริงไม่อึดอัดเด้อ มาต่อกันที่สภาพด้านหลังกันเลยนะคะริ้วรอยน้อยมากๆเลยจ้า แทบจะไม่มีริ้วรอยเลย ความเท่ความปังเขาก็ต้องอยู่ที่สปอยเลอร์ด้านหลังเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านล่างเอยโอ้โห ดูเท่แล้วเปรี้ยวสุดขีดกันไปเลยค่ะ และคันนี้นะคะไม่ต้องสงสัยเลยนี่ก็จะเปิดให้ดูกันเลยนะคะ ที่เก็บของด้านหลังเขาใส่ของได้เยอะเลย ไม่น้อยเกินไป เวลาจะไปเที่ยวไหนจะไปห้างนะคะ สามารถใส่ของเก็บของตรงนี้ได้ และยังไม่พอนะคะคันนี้มียางอะไหล่คู่ตัวมาให้ด้วยนะคะ ใส่ไปกับตัวรถไปเลยสำหรับใครที่จำเป็นจะต้องซื้อของใหญ่ๆนะคะ ใส่ของจะฟิตหรือเปล่าคันนี้ค่ะ สามารถพับเบาะลง 40-60 ได้อีกด้วยนะคะ จะใส่ของซื้อของใหญ่ๆ ซื้อมาได้เลยไม่ต้องห่วงว่าจะเก็บไม่ได้คันนี้พับเบาะลงใส่ได้แน่นอน
ก่อนที่จะไปฟังราคากันนะคะ มาฟังโปรโมชั่นกันก่อนเลย คันนี้นะคะไม่ต้องมีประวัติก็สามารถฟรีดาวน์ได้ค่ะ คันนี้นะคะฟรีประกันเครื่องเกียร์จากศูนย์นานอีก 1 ปีค่ะ ราคาเขานะคะก็อยู่ที่ 209,000 บาทเพียงเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะ ส่งค่างวดเพียง 4,300 บาทค่ะคุณผู้ชม โอ้โห คันนี้นะคะไม่ต้องมีประวัติก็ฟรีดาวน์ได้ ยังส่งน้อยๆ 4,000 ต้นๆเพียงเท่านั้นค่ะ และแน่นอนนะคะร้านเราเพชรคาร์เซ็นเตอร์ก็ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีฟรีฟรีไปเลยค่ะ พร้อมของแถมอีกมากมายให้ด้วยเลยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ามาชมรถตัวจริง สามารถเข้ามาชมได้ที่ร้านเพชรคาร์เซ็นเตอร์ทั้ง 3 สาขาในจังหวัดกำแพงเพชรได้เลย หรือถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่ได้อยู่จังหวัดกำแพงเพชรเราก็มีบริการเซ็นสัญญาและส่งรถถึงหน้าบ้านคุณเลยค่ะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ เราก็มีไปเซ็นสัญญากันถึงบึงกาฬกันเลยทีเดียวนะคะ และแน่นอนนะคะ หากคุณกำลังมองหารถสวยๆสักคันพร้อมบริการทุกระดับประทับใจ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเพชรคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ